ข่าวประจำรายการวันนี้ เราเริ่มจาก ข่าวสภาก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้มีการประชุมสภาในตอนเช้า ก็มีข่าว ที่ ใครๆก็คงรู้แล้วว่า นายกนี่ไม่ค่อยได้เข้าไปตอบกระทู้เท่าไหร่ในสภา แต่เช้านี้ ไปตอบกระทู้ครับก็เลยกลายเป็นข่าว แต่ว่ายังไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ แต่ข่าวที่ สดสดร้อนร้อนและน่าจะร้อนแรงตั้งแต่นี้ไป จนถึงกลางเดือนหน้านะครับก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เช้านี้ ฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว โดย ยื่นนายกคนเดียวเลยอ่า <laughs> ก็ทำให้ร้อนแรงขึ้น นะครับ นี่อ้างจากข่าววิทยุเลยนะครับของจสร้อยยืนยันแล้ว ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ พุ่งเป้านายกแพทองธารคนเดียวเริ่ม อภิปรายวันที่ยี่สิบสี่มีนา โดยตามข่าวท่านวันมูฮัมหมัดโนมทาได้เปิดเผยเรื่องนี้แล้วว่าเป็นไปตามนี้ ก็เป็น ผลทำให้ สถานการณ์ทางการเมืองก็จะรวมศูนย์ไปที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นี่ผมประเมินให้ล่วงหน้านะครับยังไม่รู้ว่าการอภิปรายจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อยื่นอภิปรายนายกคนเดียวก็เท่ากับยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งคณะ การอภิปรายก็ จะต้องโยงมาหานายกหมด กระทรวงต่างๆก็ต้องโยงมาหานายกหมด ไม่ว่าจะเป็นพรรค ร่วมรัฐบาลพรรคไหนก็ตามที แต่ว่าโดยผลออกมานี่ มันเป็นสูตรครับ ก็คือ ถ้าไม่ถ้าไปทั้ง ถ้าไม่ไว้วางใจ เอ่อก็เท่ากับล้มรัฐรัฐบาลล้มทันที ซึ่ง ก็อาจจะ เป็นไปได้นะครับว่า ถ้าสัญญาณมาแน่นอนว่าจะล้มขนาดนั้นเขาก็ยุบสภาก่อน แต่รู้สึกถ้าผมจะไม่ผิดรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่นี่ถ้ายื่น อภิปรายแล้วเนี่ย ก็ถ้าเปิดอภิปรายแล้วจะยุบสภาได้หรือเปล่าเป็นปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยนะ แต่แนวโน้มส่วนใหญ่ ทุกพรรคก็จะลงคะแนนเสียง เป็นเอกภาพกัน ทีนี้การอภิปรายครั้งนี้ ถ้าโยงไปถึงท่านทักษิณอีก ก็เชื่อว่า จะปั่นป่วน นะครับจะปั่นป่วน แต่ปั่นป่วนแล้วจะออกลบหรือออกบวกยังไม่รู้ครับ การกำหนดวัน การอภิปรายจะกี่วันก็ยังไม่รู้แต่ว่าข่าวว่าข่าวว่ายื่นแล้วนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับ มาดูข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ก็ลง ตรงตามที่ว่า ข่าวใหญ่ก็คือข่าวเรื่องของ การการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งยังลงไม่ทัน นะครับยังลงไม่ทันเพียงแต่เอาข่าวมาเมื่อวานนี้มาลง ก็ตรงกัน ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งยังเป็นยังตามอยู่ก็คือข่าวเรื่อง ดี เอส ไอ บอร์ด ดี เอส ไอ จะตัดสิน รับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่ากรณีสวโกงเลือกตั้ง ที่เลื่อนไปจากเมื่อวันที่ยี่สิบหกไปเป็นวันที่หก มีนาคม ก็ยังเป็นข่าวอยู่ นี่มีสองข่าวนะครับที่มีทุกฉบับลงหมด หรืออีกข่าวหนึ่งก็ไม่ใช่ข่าวการเมืองข่าวอุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุรถเมล์สองชั้น วิ่ง แล้วก็เบรกเบรกเสีย แล้วก็ขึ้นเขาพอดีก็ เกิด อุบัติเหตุอย่างร้ายแรงนะคนตายถึงสิบเจ็ดคน มาดูเออคนคนเสียชีวิตสิบแปดคนครับเอานี่ครับดูครับข่าวทุกข่าวเหมือนกันหมดนะฮะผมไปไวๆหน้าหนึ่งไทยรัฐครับ ลงข่าวเป็นข่าวใหญ่เรื่องทัวร์สิบแปดศพ แล้วก็เรื่องครม.อิง เรื่องครม.แต่มันมีข่าวว่า มีการรัฐบาลส่งคำถามไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อจะได้ ให้คำจำกัดความเรื่อง ถามคำนิยามเรื่องรัฐมนตรีซื่อสัตย์ คนก็ตีนักสื่อมวลชนก็ตีความไปว่า คำถามของรัฐบาลนี้น่าจะหมายถึงการปรับคณะรัฐมนตรี ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่า หนึ่งปรับคณะรัฐมนตรีก่อน ก่อนยื่นญัตติก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องปรับหลังจากยื่นญัตติ ก็ยังไม่รู้ว่าการเมืองจะเป็นยังไงครับ แต่แน่นอนว่ามีการตีความว่าจะเปิดทางให้ รัฐมนตรีเก่าสองคนกลับมาคือคุณ ธรรมนัสกับคุณชาดา ก็เลยถามสวเอ้ยขอโทษถาม <laughs> ถามศาลรัฐธรรมนูญว่าให้จำกัดความหน่อยเอาแค่ไหน นะฮะอ้าว เดลินิวเหมือนกันครับ เป้าถล่มอิงคนเดียว สปายส่งซิกซักฟอกรัฐบาล มติชนเหมือนกัน อย่างที่ผมสรุปไปแล้วนะฮะ ข่าวสด ไทยโพสต์ แต่ไทยโพสต์นี่ จั่วหัวให้มันหนักหนักเข้าไปหน่อย ซึ่งยังไม่รู้ว่าอนาคตไอ้การอภิปรายจะใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้ ฝ่ายค้านเขายังไม่เปิด ไม่เปิดความลับไทยโพสต์บอกว่า ยอมทักษิณชักใยฝ่ายค้าน จะซักฟอกอิง เรื่องทักษิณเอา ไม่เป็นไรครับ แนวหน้าเหมือนกัน ลงสามข่าวแต่ว่าก็พาดหัวตามความถนัดของแต่ละฉบับ นะฮะ ผู้จัดการเหมือนกันแต่ผู้จัดการ มาเล่นข่าวอีกข่าวหนึ่งคือเรื่อง พาดหัวตัวใหญ่เรื่อง ยอมลดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ย เงินกู้นะครับที่พูดกันมานานแล้วแต่รู้สึกจะลดนิดเดียว ส่วน กรุงเทพธุรกิจจั่วหัวเลยว่า พุ่งเป้ายุบสภาแน่ แหม อภิปรายแล้วยุบสภานี่ มันต้อง มันต้องหลักฐานทุจริตหรือหลักฐานที่ ตามญัตติชัดเจนแล้ว มือสสยกแตกกัน วันนี้คนก็พุ่งเป้าไปว่าระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรค ภูมิใจไทยจะแตกกันไหม เรื่อง เอ่อเรื่องของ โกง เลือกตั้งสว ผมว่าไอ้ประเด็นเรื่องนี้ยังไม่แตกครับ เพราะเลือกตั้ง เพราะเรื่องเรื่องสวนี่ มันยังยังไม่ไวครับ วันที่หก มีนานี้ผมเดานะ เผลอๆก็ยังไม่ลงมติครับ มีการสอบเรียกคนมาพบแล้วก็มีเชิญคนมาพบอีก กกต.จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็จะ เอ่อมีการดำเนินการ อนุกรรมการที่ตั้งไว้จะส่งข้อมูลมาหรือยังก็ไม่รู้ คง คงเลย คงเลย เลยอภิปรายวันที่ยี่สิบสี่มีนาเพราะเขาจะกำหนดอภิปรายกันยี่สิบสี่มีนา เทคนิคทางการเมืองนี้เป็นเรื่องธรรมดา อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้ไฮไลท์มันจะอยู่ที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ข่าวต่างๆก็จะถูกใส่ไข่ เพื่อจะไปสู่เป้าหมายการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ สถานการณ์ต่างๆ ของรัฐบาล เลื่อนได้ก็จะเลื่อนเลื่อนเพื่อสร้างเอกภาพอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็ฝ่ายค้าน ก็จะต้องตีข่าวว่ายุบสภาแน่ยุบสภาแน่ เพื่อให้กระแสมัน มันร้อนแรงแล้วสื่อมวลชนก็ ก็จะจะ รับลูกนี้ เพราะว่าสื่อมวลชนนั้นเขา เขาต้องขายข่าว ที่ร้อนแรง นะครับแต่ผมเคยเคยเป็นฝ่ายค้านแล้วบางที เราก็รู้อยู่กับใจว่าจะเอาลงหรือเปล่า <laughs> อภิปรายนี่ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นข่าวฮือฮาอย่างง่ายๆแต่ว่าจะเอาถึงขนาดให้คว่ำโดยอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ ยากครับ ดังนั้นกรุงเทพธุรกิจการเมือง บอกซักฟอกเดียวนายกเป้าจะยุบสภา หลักการน่าใช่แต่ในทางปฏิบัติไม่รู้ว่าจะได้ตามนั้นหรือไม่ นะครับดูกันต่อไป ผมยังไม่อยากประเมินสถานการณ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องอนาคต แล้วก็ ต้องมีข้อมูลภายในของฝ่ายค้าน ว่าเขาจะล่อกระทรวงไหน ถ้าจะเล่นงานนายกเรื่องทักษิณแล้วก็จบข่าว หนึ่งเกิดการประท้วงกันมากมาย นะครับเพราะมันไม่เกี่ยว กับการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ถ้า จะโยงไปถึงขนาดนั้น ก็ต้องมีเรื่องอื่นๆรองรับเรื่องชั้นสิบสี่ศาลก็วินิจฉัยไปแล้ว นะฮะ ดังนั้นจะเอากระทรวงอื่น เพื่อจะโยงมหานายก ก็เผลอๆรัฐมนตรีกระทรวงที่ถูกอภิปรายนั้นเบาแรงไปอีกต่างหากเพราะไปหนักที่นายกแล้ว เอาละครับไม่เป็นไรครับเรามาดู ข่าวราชสำนักวันนี้หน่อย ข่าวราชสำนัก วันนี้ คนที่ เกี่ยวข้องโดยตรง กับราชสำนัก อย่างคุณอ้นนี่ ไม่รู้แก ไม่รู้ว่าท่านจะคิดยังไงนะ เพราะว่าการที่จะมาอยู่เมืองไทยตามที่ท่านคาดหมายหรือ เอ่อเล็ง วาดภาพไว้สวยๆนั้น มันน่าจะวุ่นวาย ถ้ามาอยู่โดยมีฐานันดร ได้รับการคืนฐานันฐานันดรให้เป็น เอ่อ พระราชโอรสเป็นทางการเนี่ยนะ ก็ อาจจะสบายตรงที่ใครมาวอแวไม่ได้ เพราะมีกฎหมายคุ้มครอง แต่คุณอ้นกลับมาอยู่ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับคืนฐานันดร วันนี้ ถ้าถามใจท่านได้ ท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะ จะจะจะกลับอเมริกาดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ การที่มีการโจมตีคุณอ้นหนักขึ้นนี่ มันสะท้อนให้เห็นว่า โอกาสที่คุณอ้น ที่หลายคนคิดว่าไม่มีโอกาสเลยเนี่ย มันจะจะมีแสงลำไรแล้วหรืออย่างไร ในการเป็นรัชทายาท พวกลูกกวานการภูที่ ไม่ชอบก็ออกมาปกป้องโจมตีคุณอ้นอย่างหนัก กลายเป็นข่าว เมื่อ เมื่อพฤหัสที่แล้ว ผมก็เอาเรื่องคุณอ้น มารายงานให้ท่านทราบ นะครับ เรื่องที่หนึ่งคือคุณอ้น กำลังมีแฟนใหม่ เดิมเนี่ยเขาว่ามีเมียอยู่ที่อเมริกาแล้ว แล้วน่าจะหย่ากันแล้ว ทีนี้มามีเมียนางงาม เป็นแฟนนางงาม นะครับเป็นมิส มิสแกรน เอ่อที่เมืองกาญ นะครับไปดูคลิปเก่านะครับ ปรากฏว่า เรื่องนี้มีการติดตามมาอีกนะครับ จากเดิมที่ผมรายงานท่านไป โดย เป็นข่าวจากอาจารย์สมศักดิ์ ว่ามิสแกรนด์คนนี้คือคุณทันสิตาหรือชื่อเล่นชื่อพลาด้าสาวลูกครึ่งนะ นามสกุลดิลกอนันตสกุล ที่เป็นมิสแกรนด์ปีหกสี่ หน้าตาอย่างนี้ครับ ปรากฏว่าวันนี้ เรื่องเดียวกันนี่แหละครับ ทำเอาคุณอ้นวุ่นไปหมดเลยเหมือนกัน ยังยังไม่ทันจะแต่งงานเลยเป็นเรื่องแล้ว อันที่หนึ่ง ตัวมิสแกรนด์เอง ก็ ไม่ happy ที่ใครจะมาพูดถึงเรื่องนี้ เอาละครับนี่นะ อาจารย์สมศักดิ์ก็เอา หลักฐานมายืนยันว่าใช่แน่ๆมิสแกรนด์คนนี้ นะครับ แล้วแล้วคุณคุณพราด้านี่ ก็ พูดเองเลย นะ พูดแสดงออก เองเลยว่า เขาเนี่ยถ้า เอ่อเป็นทางการเมื่อไหร่เขาจะประกาศเอง อลองฟังเขาหน่อยนะครับจะได้รู้ว่านี่คือการตามข่าวจากหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วยังมีเรื่องอื่นทำให้คุณอ้นวุ่นวายอีก ก็ยังผมถึงตั้งคำถามว่าตกลงเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะคุณอ้นนี่ เอ่อ ราศีจับแล้วมั้งจะมีโอกาสจะได้กลับไอ้พวกที่ไม่ชอบก็เลยตีกันก่อนหรือยังไง แต่ยังไงก็ตามทีผมว่า เขาก็น่าจะมีสิทธิกลับมาอยู่เมืองไทย แล้วคนอื่นๆเนี่ยก็อย่าไปยุ่งอะไรกับเขา นะครับ นี่ปรากฏว่าไปยุ่งกับเขาผมก็เลยต้องเอาข่าวนี้มารายงานให้ท่านทราบว่าการเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วครึ่งครึ่งกลางกลางนี่ รู้สึกว่าจะเดือดร้อนมากกว่ามีความสุขหรือเปล่าลองพิจารณาดูลองฟัง คำสัมภาษณ์ คลิปสั้นๆของคุณพราด้านะครับ
No one, nobody or he's someone. It's my choice because I can choose the person to be with me. Yeah. เออ แล้วคือเข้าใจว่าเป็นคนของสังคมว่าแบบโอ้ฉันจะต้องแต่แล้วยังไงก็ แฟนฉันไม่ใช่คนสังคมนี้ก็มันเป็น ทำไมจะต้องเอาเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนาะ ก็คบกันแบบสบายใจ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าถ้ามันจะได้รู้เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้เอง
ฟังอย่างนี้แล้วก็ยังห้าสิบห้าสิบ มาดูมาดูข่าวที่จะทำให้คุณ คุณอ้นเดือดร้อนไปอีก ปรากฏว่ามี เฟซบุ๊ก ที่ของกลุ่มขวาจัด ใช้ชื่อว่าประชาพักพิทักษ์สถาบัน สมาชิกของกลุ่มนี้ ไปแจ้งความจับ แจ้งความจับ เอ่อ คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณอ้น คือ คุณณวัฒน์นะครับ คุณณวัฒน์ อิสระ อะไรเนี่ยคุณณวัฒน์เจ้าของ การประกวดนางงามมิสแกรนด์น่ะ ปรากฏว่า สมาชิกประชาพรรค นะครับ ได้ไปแจ้งความ เอ่อ แจ้งความกับ ตำรวจ นี่ครับ กล่าวโทษ นายณวัฒน์ อิสระไกรศิลป์ เผยแพร่โพสต์ประกอบคลิปวิดีโอเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาที่ผ่านมา ผิดหนึ่งหนึ่งสองเป็นยังไงครับหนึ่งหนึ่งสองอีกแล้ว คือ หนึ่งหนึ่งสองนี่กลายเป็น หลักฐานชัดเจนไอ้พวกนี้นี่ อ้างตัวเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์แต่กำลัง ทำเรื่องเดือดร้อน ให้แก่สถาบันทำให้ผู้คนก็เห็นว่าเอ๊ะ มันใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ เลอะเทอะกันไปหมดแล้วครับนี่แจ้งความกับคุณ เอ่อ คุณนวัฒน์นะครับ ในข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง นี่ครับหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้ว มีคลิปวิดีโอที่ว่านี้ ผมก็เปิดดูแล้วก็ไม่เห็นมันเกี่ยวอะไร กับการผิดหนึ่งหนึ่งสองเลย เออ เรื่องของเรื่องคือคุณอ้นเนี่ย ได้ไปที่ออฟฟิศทำงานของคุณนวัฒน์นะครับ แล้วก็ตามข้อความตาม เรื่องเรื่องว่า ก็ไปร่วมงาน จะมีโอกาสร่วมงานกันกับคุณคุณนวัฒน์อย่างว่าคุณอ้นก็ไปทั่วไปหมด ผมเอาภาพนิ่งมาให้ดูนะครับ ท่านอาจจะไปหาดูเองเพราะว่าเขาเป็นการโฆษณา โฆษณายาวเชียว แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ครับพวกนางงนางงามเนี่ย มีการในเนื้อความนั้นมีการพูดถึงความสัมพันธ์ กับคุณปราด้าด้วย นะ มีการพบปะกันในงาน ที่คุณอ้น เดินทางไปที่ ออฟฟิศของคุณนวัฒน์ มิสแกรนด์นี่นะ แล้ว ดูรูปฮะก็หน้าตาเธอก็สะสวยอยู่แล้วเขาเป็นนางงามนี่นะ แล้วในเหตุการณ์ที่ไปนี้เนี่ย อาจจะมีการ ไม่รู้เขาจะเรียกท่านอ้นหรือจะเป็นท่านชายอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็ แต่ผมฟังดูแล้วมันไม่เห็นเป็นประเด็นเลย แต่คุณนวัฒน์ถูกแจ้งความจับหนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้น แล้วปรากฏมันไม่ไม่ได้จบเท่านั้นครับ ทุกย่างก้าวของคุณอ้นเนี่ยถูกจับตาอย่างที่เมื่อ วันพฤหัสที่แล้ว ผมก็เอาหลักข่าวสารมารายงานให้ท่านทราบว่า คนที่เป็นสปอนเซอร์ช่วยเหลือคุณอ้น ราชินีนุ้ยก็มีข่าวว่าราชินีนุ้ยนี่ ส่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจไปติดตามดู ว่าเป็นใคร นั่นก็เรื่องหนึ่งแล้ว วันนี้ อันนี้เป็นหลักฐานเปิดเผยเป็นทางการเลย คุณคนนี้คือคุณนิว ดอกเตอร์นิวหรือสุพนัทอภิญญาณ ซึ่ง เป็นสมาชิกของกลุ่มทิศทางไทยของนายสนธยานชื่นหรือไทยในธรรม ที่ตอนนี้ ทางทนายความของท่านทักษิณเขาแจ้งความจับ พนักงาน ของของกลุ่ม นายสนธยานเนี่ยที่ผมรายงานท่านไปแล้วเนี่ยนะครับ นาย นายเอ่อใน ในนิวคนเนี้ยเป็นสมาชิกกลุ่มของนี้ด้วยของนายสนธยานนี้ด้วย เชง เล่นงานคุณอ้นอย่างหนักเลย นะฮะ โดยกล่าวหาว่า คุณอ้นเป็นคนเห็นแก่ตัว โดยใช้ข้อความที่คุณอ้นเป็นทนายความนี่น่าจะ <laughs> พิจารณาได้นะครับว่าเสียหายอย่างนี้เนี่ยน่าจะฟ้องร้องได้แล้ว นะครับ ผมอ่านข้อความสั้นๆบางตอนให้กันแล้วกัน คนเห็นแก่ตัว ชื่อนายวัชเรศรวิวัชระวงศ์ เนื่องจากนาย วัชเรศรนี่ได้ใช้คำว่า Prince นำหน้า ในเว็บไซต์บริษัทส่วนตัว เผยให้เห็นเจตนาฉ้อฉลแอบอ้างเป็นหม่อมเจ้า และพยายามเชื่อมโยงตนกับเบื้องสูงทั้งๆที่ปัจจุบันนายวัชเรศรเป็นสามัญชนและขาด ความเป็นสมาชิกของพระราชวงศ์นานแล้ว เขาจึงมีฐานะเป็นเพียงแค่นายเท่านั้น แต่เมื่อประชาชนจับได้ไรทันก็เปลี่ยนจากนายเป็นมิสเตอร์เอ้ย ก็เปลี่ยนจาก Prince เป็นมิสเตอร์ เอ๊ะมันจะไปยุ่งอะไรกับเขา นี่ผมก็ยังแปลกใจนะว่าไอ้เจ้านิวนี่ ทำไม เอ่อ เป็น เขาเรียกว่า น้ำล้างชามแกงที่เผ็ดกว่าแกง <laughs> ไม่ได้เป็นเชื้อเจ้าแต่ว่าเข้มกว่าคนเป็นเชื้อเจ้าอีก แล้วก็เกาะติดคุณอ้นอย่างเดียวโจมตี ที่ผมเคยรายงานมาแล้วโจมตีหลายระลอกแล้ว ครั้งนี้เป็นการโจมตีครั้งล่าสุดนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ นะครับ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้แล้วก็กล่าวไปถึงเรื่อง เอ่อที่คุณอ้นไปใช้ชื่อปริ้นนำหน้าที่บริษัท ที่ห้องเอ่อที่เกาหลีบอกว่าที่เกาหลี เมื่อ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็มีการแปลข้อความต้อนรับ คุณอ้นด้วยภาษาเกาหลี ด้วยมีข้อความว่าเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่แม่ ในในนิวคนนี้ก็รู้สึกจะตามเหลือเกินนะ เออตามเหลือเกิน บอกว่านายวัชเรศร เคยมีคดีความถูกฟ้องร้อง เนื่องจากประกอบอาชีพในต่างประเทศ หากความเสียหายในรูปแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีก คราวนี้คู่ กรณีต่างชาติเข้าใจผิดว่านายวัชเรศรเป็นคนในราชสำนักหรือยังมีความใกล้ชิดกับเบื้องสูงย่อมส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แม่นี่ เรียกว่าปกป้องปกป้องทุกกระเบียดนิ้วละเอียดยิบเลยนะฮะ นี่ครับข้อความที่น่าจะ หมิ่นเมที่ผิด หมิ่นประมาทมากนะฮะเนี่ย ภายใต้หน้ากากท่านชายกำมะลออันฉาบฉวยขับเคลื่อนด้วยโฆษณาชวนเชื่อ และข่าวลือบิดเบือนขัดแย้งกับความจริงเชิงประจักษ์ ในปีมหามงคลนี่อ้างอ้างในหลวงอย่างนี้เลยบอกในปีมหามงคล นายวัชเรศรยังคงเป็นคนนอกพระราชวงศ์และไม่ได้เข้าร่วมพระราชพิธีใดๆแม้แต่ครั้งเดียวการแอบอ้างของนายวัชเรศรจึงเป็นความเห็นแก่ตัว และทะเยอทะยานอย่างบ้าๆมักใหญ่ใฝ่สูงหวังเพียงแค่ จะตักตวงผลประโยชน์เท่านั้น นี่ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าอะไรคือมูลเหตุจูงใจ ที่ทำให้พวกนี้เนี่ยโจมตีคุณอ้นหนักเหลือเกิน ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่ ไม่มี จะเป็นเพราะว่าหนึ่ง ตอนนั้นยังมาใหม่ๆยังไม่เห็นโอกาสหรือยังไม่มีแสงออกแสงยังไม่จับ ตัวคุณอ้นหรือเปล่า วันนี้มีสัญญาณหรืออย่างไร หรือว่ามีคำสั่ง จากบางสายในวัง ที่คนพวกนี้อาจจะมีสายสัมพันธ์อยู่ ออกมาเล่นงานคุณอ้น ซึ่ง ก็สอดคล้องกับข่าวที่รายเคยรายงานไปแล้วนะครับว่า ราชินีนุ้ยนี่ เขาก็สนใจและก็จับตาคุณอ้นอยู่ด้วย ดังนั้น นี่คือปัญหาภายในของราชสำนัก และนี่คือปัญหาส่วนตัวที่คุณอ้นคงจะเหนื่อย นะครับไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกที่จะกลับมา มาอยู่ประเทศไทย อยู่แบบ คาบลูกคาบดอกอย่างนี้ นะครับและนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยเราจะติดตามข่าว เพื่อที่จะได้รู้ ปัญหาทางการเมืองเนื่องจากว่าราชสำนักเป็นศูนย์กลางอำนาจ ดังนั้น โครงสร้างหรือเรื่องราวอย่างนี้ครับ เป็นข่าวที่ สื่อในประเทศไทยต้องห้าม ไม่ออกเลย และนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ